สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตารางไขว้ในมิติการวัดความเสี่ยงของเหตุการณ์ ผมแนะนำให้ท่านรับชมคลิปที่เกี่ยวข้องกับตารางไขว้ สี่ คลิปที่ได้ทำการ upload ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการวัดความเสี่ยงของเหตุการณ์ โดยใช้ crosstab หรือตารางไขว้ บริษัทบอกรับสมาชิกของนิตยสารรายเดือนฉบับหนึ่งได้จัดส่งจดหมายไปยังสมาชิก ด้วยมีอัตราการตอบกลับค่อนข้างต่ำ ดังนั้นจำเป็นจะต้องค้นหากลุ่มที่มีศักยภาพ และเน้นส่งจดหมายในกลุ่มคนที่บอกรับสมาชิกหนังสือพิมพ์ โดยมีสมมติฐานว่าคนที่อ่านหนังสือพิมพ์มีแนวโน้มจะสมัครเป็นสมาชิกวารสารด้วย ข้อมูลที่ใช้ของกลุ่มตัวอย่าง หกพันสี่ร้อย คน โดยมีความถี่ดังต่อไปนี้ จำนวนผู้ตอบรับหนังสือพิมพ์ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไม่ตอบรับหนังสือพิมพ์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีการตอบจดหมายอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่ตอบจดหมายประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำสั่งที่ใช้ใน Analyze Descriptive และ Crosstab และนำตัวแปรที่ต้องการใส่เข้าไปที่ row และ column ตัวอย่างนี้กำหนดให้การบอกรับหนังสือพิมพ์เป็น row การตอบจดหมายเป็นคอลัมน์ จากนั้นก็เลือกสถิติฟังก์ชัน Rich อีกตัวหนึ่งก็คือฟังก์ชัน Cell โดยเลือกที่เปอร์เซ็นต์ในแถวหรือ row เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันครับ เมื่อเราทำการเปิดข้อมูลมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ Analyze เลือก Descriptive และเลือก Crosstab ครับ จากนั้นก็นำตัวแปรเข้าสู่กรอบแถวและคอลัมน์นะครับ row กับคอลัมน์ ซึ่ง row ของเราก็จะเป็นการบอกรับหนังสือพิมพ์ และคอลัมน์เป็นการตอบจดหมายกลับนะครับสำหรับตัว statistic นะครับ หรือสถิติที่จะเลือกใช้ก็คือ Rich ครับ จากนั้นก็ continue นะครับ แล้วก็มาที่ Cell ครับ เราต้องการเพิ่มที่เปอร์เซ็นต์ใน row ครับ จากนั้นก็ continue ก็ตอบโอเคครับ นี่คือผลที่ได้นะครับจากการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับ จากข้อมูลด้วย crosstab เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใน PowerPoint กันครับ ผลที่ได้จากการทดสอบจะพบว่าจำนวนผู้ตอบจดหมายมีน้อยมากก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นว่า คนที่บอกรับหนังสือพิมพ์มีอัตราการตอบ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คนที่ไม่บอกรับหนังสือพิมพ์มีอัตราการตอบรับที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Relative Risk ก็คือ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ หารด้วย แปดจุดสอง ได้ หนึ่งจุดหกหกแปด ดังนั้นผู้รับหนังสือพิมพ์จะมีโอกาสตอบสูงกว่าผู้ไม่รับหนังสือพิมพ์ หนึ่งจุดหกหกแปด เท่า อีกตัวหนึ่งซึ่งใช้วัดความเสี่ยงก็คือ Odds Ratio นะครับ โดยพิจารณาเป็นแต้มต่อ ถ้าเกิดในกลุ่มในกลุ่มของผู้ตอบจะพบว่าโอกาสที่จะเป็น สมาชิกหนังสือพิมพ์น่ะจะสูงกว่านะครับ หนึ่งจุดหกหกแปด เท่า กรณีที่มองในมิติของผู้ไม่ตอบจดหมายนะครับ จะพบว่า เป็นสมาชิกหนังสือพิมพ์ แปดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ และไม่เป็นสมาชิก หนังสือพิมพ์ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบหกจุดสาม หารด้วย เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะได้จุดเก้าสี่ศูนย์ แล้วนำตัวแปรทั้งสองมา หารกันเราก็จะได้ค่า odds ratio นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสี่สี่ ซึ่งสำหรับ odds ratio นะครับ มีคนแปลความในภาษาไทยว่าเป็นแต้มต่อนะครับ ก็คือ ถ้าหากเราทายว่าเป็นผู้รับหนังสือพิมพ์ ตอบจดหมายจะมีโอกาสถูกมากกว่าถึง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดสี่ เท่านะครับ นี่คือความหมายของ Relative Risk และ Odds Ratio ซึ่งใช้ในการวัดความเสี่ยง ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ